ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับนะครับตาบอยคอยนานเช่นเคยนะครับ กับเห็ดป่าราชบุรีนะครับเหมือนเดิม นี่ครับดอกสวยๆเลย เดินมาครึ่งคืนนะครับเพิ่งเจอ แบบสวยๆเลยเดี๋ยวก็นะเดี๋ยวนะ เราก็จะ ดูนะครับ สวยมากครับ วันนี้เรามีดารารับเชิญนะครับน้าแดงนะครับให้น้าแดงขุดนะครับวันนี้
สู้ครับ
สู้ครับ ดูครับ ไปมาสิบกว่าป่านะครับที่แท้เห็ดอยู่ป่านี้เอง
อยู่เคียงบ้านเลย
คืนวันที่ยี่สิบหกนะครับคือ แต่ว่าเห็ดมันดันอยู่ในนี้นะได้นะ ป่านี้มันในไงมันจะลึกกว่าที่เราไปตรงนู้น
อืม
นี่จ้างมาสองพันห้านะครับคนขุดคืนนี้
ไม่ใช่หมอนวด <laughs>
<laughs>
กำลังสวย
อืม ความสวยมาก อืมกำลัง แน่นๆเลยนะ เกือบอยากจะกลับบ้านแล้วสิเมื่อกี้เนี่ยนะ เดินตะเซ็งแล้วอะ
มีแรงเดินต่ออีก
อย่างนี้อยู่ได้ยันบ่ายสามแล้วนะครับ
เอาดินออกไหมเนี่ย
ออกสิดูเอาไว้ทำไม
ได้หนักโล
เห็ดงามมากครับหมูนี้ ดอกแข็งเป๊ะ ก็มีหลายกลุ่มนะครับมาแล้วก็ท้อกลับบ้านกันไปเยอะครับ
เดี๋ยว เหยียบหัก
เดี๋ยวไว้เราเหยียบทิ้งหมด ใครสนใจมีดขุดเห็ดก็ทักทายได้ครับ นี่ครับ
งามอยู่
อืมใช้ได้ หมูนี้น่าจะตกประมาณสองโลแล้วกันครับ ถึงเปล่าไม่รู้สองโลไว้ก่อนครับ
ดินมันเหนียว
แต่เห็ดดอกหนักดีนะ
ประเดิมที่แค่อันใหม่
อืม
เจอดินเหนียวเลย
แล้วเมื่อกี้เค้กอะไรออกอันนี้เหรอ
เอาดำทิ้งไป มาต่อดำมีดเนี่ย two in one
สองหัว
อืม two in one
สวยๆก็เลยครับ เป็นเห็ดใหญ่นะครับเห็ดปี
โอ้ย
นี่คือเทคนิคการขุดนะครับ
ยังไม่ถึงโค้งเลย
คุณผมผมไม่ขุดถึงโค้งหรอก
ขุดนี่นะ ขุดโค้งแตกเดี๋ยว มันไม่ขึ้นอีก
เงียบสงัดนะครับคนก็ไม่มี ใครสนใจก็มาได้ครับ ราชบุรี อยากขาลากก็มาเลยครับ
พกน้ำท่อมมาเยอะๆ
ต้องพกน้ำท่อม
<laughs> พอได้เป้าช้อน
โหดอก ใหญ่ๆเลยครับ นี่นี่นี่เอ็นฉายด้วยเนี่ย
<laughs>
ดูครับมีดไม่ต้องใช้ครับไม่รู้เอามาไหมครับใช้มือขุดเอา นี่
อืม เคยขุดแต่ดินทรายวะไม่เคยขุดดินเหนียวเลย ดินเหนียวสุดยอด
ในดินเงี้ยกำลังดีนะเห็ดชอบขึ้นดินเงี้ยที่บีบแล้วแตกนะ
อืม
นะครับก็ฝากผลงานนะครับของตาบอยไปด้วยนะครับ ใครอยากมาหาเห็ดกับตาบอยก็ทักมาได้ครับที่ตาบอยวัตถุดิบทำบอนไซนะครับ Facebook หรือ
ไม่ผิดหวัง
อืมไม่ผิดหวังครับ หรือในช่องนะครับตาบอยคอยนานก็ได้ครับ สำหรับค่ำคืนนี้ก็ฝากไว้ที่เห็ดหมูนี้นะครับสวยๆ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ซับสไครต์ให้ด้วยนะครับใบมะกรูดด้วย ครับผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม